A devastating epidemic can start in any country at any time and kill millions of people because we're not prepared, because we're still vulnerable.
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแถลงพบผู้ป่วยติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 คนแรกในประเทศไทย
แต่กระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าเชื้อชนิดนี้จะไม่แพร่จากคนสู่คนค่ะ
วันนี้ผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยเกินกว่า 5,000 คนนะคะ
ประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อในระดับสูงมากจนกระทบขีดความสามารถทางการแพทย์และสาธารณสุข
เมื่อวานนี้รัฐมนตรีศึกษาธิการตรีนิธิเทียนทองบอกนะครับว่านี่เปิดรับฟังความเห็นทุกกลุ่มและขอชี้แจงว่า มันเป็นความจำเป็นเพราะสถานการณ์ของโควิด ทำให้ต้องปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดรับกับสถานการณ์ในปัจจุบัน และโรงเรียนก็สามารถจะเลือกรูปแบบก็คือ on site on air on demand ออนไลน์แล้วก็ on hand มันก็มีความหลากหลาย แต่สิ่งสำคัญก็คือเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยและความต้องการของนักเรียนกับผู้ปกครองเป็นหลัก
สถานการณ์โควิดนะครับที่ เราได้รับทราบข่าวสารทุกวันจะเห็นได้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาด ของเชื้อโควิด -19 เนี่ยในช่วงระยะเวลา ห่วงเดือนมิถุนาถึงสิงหาคมตั้งแต่เปิดภาคเรียนมาเนี่ย จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ย สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นเด็กนักเรียนของเราที่อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล ทุรกันดารแล้วก็อยู่ตามภูเขาสูงเนี่ยนะครับซึ่งไม่สามารถเรียน ในรูปแบบปกติเช่นกับโรงเรียนปกติทั่วไปได้ดังนั้นวิธีการที่เราจะใช้ก็คือ เราจะใช้วิธีการนำครูนะครับออกไปทำดำเนินการจัดการเรียนรู้ ตามหย่อมบ้านเป็นห้องเรียนขนาดเล็กนะครับที่เป็นห้องเรียนเคลื่อนที่นะครับพร้อมกับ ใช้สื่ออุปกรณ์วัสดุ ที่มันเหมาะสมนะครับกับการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กเนี่ยออกไปจัดการเรียนรู้ออกเป็นหย่อมบ้านนะครับตามสภาพภูมิศาสตร์และความห่างไกลเราจะใช้ชื่อ โครงการนี้ว่าการจัดการเรียนรู้ ภายใต้สถานการณ์โควิด ครูในรูปแบบครูหลังม้า
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และเป็นไปตามตัวชี้วัดสาระการเรียนรู้แกนกลางที่ต้องรู้ และควรรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 2. เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนด้อยโอกาสบนพื้นที่สูงออกจากระบบการศึกษาออกกลางคัน Zero Dropout อันเป็นผลกระทบที่เกิดจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 3. เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ในรูปแบบครูหลังม้าโรงเรียนล่องแพวิทยา ขั้นตอนที่ 1 วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้แกนกลางที่ต้องรู้ และควรรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และภาษาต่างประเทศ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ขั้นตอนที่ 2 การออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการแบบชั้นเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ขั้นตอนที่ 3 พัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมกับลักษณะและธรรมชาติของการเรียนรู้ บูรณาการแบบชั้นเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 อย่างเช่น สื่อสิ่งพิมพ์ใบความรู้ใบงาน แบบฝึกหัด สื่อประเภทอุปกรณ์ แบบจำลอง อุปกรณ์ต่างๆ สื่อประเภทเทคนิคการสาธิต อธิบาย งานกลุ่ม สื่อเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต เป็นต้น ขั้นตอนที่ 4 การจัดห้องเรียนเป็นรายหมู่บ้าน และหย่อมบ้าน ขั้นตอนที่ 5 กิจกรรมการเรียนรู้แบบชั้นเรียนรายกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามปฏิทินการเรียนรู้ที่กำหนด รูปแบบการหมุนสับเปลี่ยน วิชาเรียนจำนวนวิชาเรียนละ 50 ชั่วโมง ขั้นตอนที่ 6 ตรวจสอบผลการจัดการเรียนรู้ และประเมินความพึงพอใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 6.1 ตรวจสอบผลการจัดการเรียนรู้ เป็นการนำวิธีการวัด และเครื่องมือวัดการเรียนรู้ ตรวจสอบผลการจัดการเรียนรู้บูรณาการแบบชั้นเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 6.2 ประเมินความพึงพอใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นการตรวจสอบ และประเมินความพึงพอใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้แก่ นักเรียน ครูผู้สอน ผู้ปกครอง และผู้นำชุมชน โดยใช้แบบประเมินความพึงพอใจที่เป็นมาตราส่วนประมาณค่า 5 ระดับ Rating Scale ผลงานที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน 1. นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และเป็นไปตามตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้แกนกลางที่ต้องรู้ และควรรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ 2551 2. อบรมขยายผลเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักแก่ครูผู้สอนถึงความจำเป็นในการจัดการเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา COVID-19 จัดส่งครูเข้าสู่พื้นที่ที่เป็นเขตพื้นที่บริการตามหย่อมบ้านและหมู่บ้าน ครูผู้สอนได้เฝ้าระวังป้องกัน ให้คำแนะนำและข้อเสนอแนะป้องกันนักเรียนที่มีภาวะเสี่ยงต่อการออกจากระบบการศึกษา ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ เพื่อคัดกรองตรวจหาเชื้อ และประสานการบำบัดรักษาให้กับผู้ปกครองและชุมชน เพื่อสร้างความมั่นใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 3. เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา COVID-19 ในรูปแบบครูหลังม้าโรงเรียนล่องแพวิทยา ปัจจัยความสำเร็จ 1. การมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานของผู้บริหาร RBM Resource Based Management 2. การทำงานเป็นทีมของบุคลากรครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทีมเวิร์ก 3. การมีจิตบริการของผู้บริหาร และบุคลากรครู Service Mind 4. การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง Participation
ลาวคุณครูโรงเรียนล่องแพวิทยา นะฮะเขาพยายามจะเอาใบงานไปส่งเด็กๆคุณครูครับดูฮะ
นี่ครูเหรอคะ
โอ้โห ช่วงนี้